Photo first. Video. ไวน์แชมเปญ white wine red wine rosé wine อยู่นี่หมด Cabernet Sauvignon Chardonnay แต่ก่อนชอบกินไวน์แดง ตอนนี้ก็ยังชอบกินไวน์แดง อันนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์นะครับ ตอนนี้ book โชว์ไว้ตอนสามทุ่ม สามทุ่มสี่สิบห้า อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเดินเล่นเดินถ่ายรูปแล้วก็จะไปดูโชว์ เมื่อวานนี้ดูมาแล้วรอบหนึ่งนะ วันนี้มันจะต้องมีอะไรที่แตกต่างแล้วก็สวยมาก เหยียบอุ๊ย <coughs> ไปส่องพอดี